แบทแมนเจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้แบทแมนมาเล่นเกม Roblox จะมาเล่นแบบ Bluelock ครับ จะมาเล่น
วันนี้จะมาทำภารกิจตามหาไข่นะครับ ให้พี่ๆช่วยกันตามหาไข่จะสำเร็จไหมไปชมกันเลย ลืมบอกไปมีพี่อะไรบ้าง
ที่อเมริกาเม็กซิโก
มีพี่อะไรมาเล่นกับน้องแบทบ้างครับ
ที่อเมริกาเม็กซิโก
แบทจะกดย้ำๆดิลูก
อ้าวก็มันต้องกดเพราะว่ามัน
ถ้ามันเป็นกองปีกๆนะ
เฮ้ย
มีใครมาเล่นกับแบทบ้างครับพี่อะไร
อยากกินโอริโอชิมิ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 
พี่โคนพี่ทีพี่ซากิ
เร็วๆ จะกินโอริโอชิมิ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  อยากกินอะไรก็ได้ที่เป็นช็อกโกแลตอ่ะอยาก
พี่เดี๋ยวให้ฝาก
อะไรก็ได้ที่เป็นช็อกโกแลต
เดี๋ยวค่อยให้ฝาก ไปตามหาไข่ใคร
ขอ
อยากกินขนมมามามี
ใครเห็นไข่แล้วบอกแบทด้วยนะ
โอ้ยบอกว่าอยากกินขนม
เดี๋ยวก่อนนะไหม
เร็ว
ひざまずけ、ブルーロック。
เยอะบูล็อก
อันนี้มันเซิร์ฟอันนี้มันเซิร์ฟที่เราเข้าไปไม่ใช่เหรอ
อ้าว หรือไม่ใช่
これを食え、負け犬。
แม่มาบอกเล่นเซิร์ฟนี้ไปเลย มามีอยากกินขนมอ่ะ
ยังไม่หาให้แบทอัดไปก่อน
อ๋อ
ดีดีอกหักรักซิกมาปาดน้ำตาจับมือมาดึงกู พวกคงไม่อยู่อย่างก็ได้ใกล้เพียงใด
เจอไข่กันยัง
ยางโนเวฟิลิงแบร์
เมื่อเมื่อกี้เห็นแล้ว
ไปหา
เป็นวิดีโอ
これを食え、負け犬。
แพ้อีกแล้ว อย่างกับชิโร่
ผมผมผมอยากได้ชิโร่กับลินกับเซ
อยากได้คิโด เหมือนกัน
เหมือนกันนะอยากได้ชิโร่ แต่ผมใช้ลิโออยู่
อยากได้คิเด้
อยากได้ชิโร่ ได้ชิด้ง อยากได้ชีด็อก
อยากได้คิเด้
อยากได้ชีด็อก
อยากได้คิเด้ทอยเล็ต
ชี
ได้นกคุมหลี
นกคุงหมี อ้าวเปิดไปกดออร่าทีเลย ร่านี้ไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไหร่ มันไม่ดี ผมเคยสุ่มได้ออร่าระดับสีแดงแล้ว แล้วมันอยู่ตรงเดียวกันกับฮีโร่ด้วย
เราขอบอลหน่อย เราทำ quest อยู่เนี่ย
หิวข้าวข้าวข้าว
ทำ quest คือทำอะไรอ่ะ
หิวข้าวข้าว ว่า quest เมื่อกี้ไงที่เราไปรับไปเราคลิปหลุดหรือไง
อยู่ดีๆหายไปหมด
ขนมอยู่ไหนไหนไหน
หายไปหมดเลย
แมนเดี๋ยวรีบผ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวหาอะไรให้
หายไปหมดเลย คาสวา อากิเหรอ
ปาไม่มีอะไรทำก็เต้นปะ
หายไปหมดเลยอ่ะ หายเฉย
เต้นเต้นให้กำลังใจพี่ๆอยู่ทีมเดียวกันปะเนี่ย
คนละทีม
ไม่รู้
เดียว
ขอขอ ขอ ขอบอล
ไปทีม
ไม่เอาอ่ะ
ขอบอลขอบอล ขอบอลขอบอล
โอ้ย กินปี คือยี่ เที่ยวได้ เอาเอา สีขาวครับ จอห์นฟิตตืดตืดตืดจอห์นซีน่าตืดตืดตืด
聞いてる、潔。
ตืดตืดตืด จอห์นซีน่า
四角オフザボール
จอห์นซีน่า
オフザボール
จอห์นซีน่า
おい、潔。
ตอนนี้ กับการทำ quest
สรุปผมไม่ได้ทำเลย quest quest ไม่มีใคร ไม่มีใครยอมยอม ให้ผมทำ quest เลย
quest ทำอะไร
เตะเข้าโกลสามรอบ
โอ้
มี
ก็ไปแย่งบอลให้ได้สิ
เนี่ยมันมีคนเล่นโปร ไม่ก็อุ้ย คัดลอก skill เล่นๆ
เป็นโกไม่วิ่งกับเขาเลยอะแล้วจะได้บอลได้ไง
เมื่อกี้หนู
เฉย
เมื่อกี้หนูวิ่งแล้วมันไม่ได้สักรอบเลยไม่ใช่หนูไป
จริงจังอะ
แม้แต่หนูวิ่งจริงจังครับหนูยังไม่ได้เลย
เออเออ เกิดไหมอ่ะ เอามีคนหลุด มีคนหลุด
อ๋อ เอฟ ซี ผม คือพี่ออโต้ มาเล่นพี่ออโต้มาเล่นแล้วกับหนูมามี
คุณหลุดอ่ะ
แต่เขาก็อยู่แต่พี่ออโต้อยู่คนละทีมกับหนูนะ
คนนั้นอ่ะ
ทีม
หลุดไปสอง
ทีมพี่ออโต้เต็ม
คือตอนนี้หลุดไปสองคน
ไม่เป็นไรเล่นไปเลย
เนี่ยโดนดิปโป้อะกดสไลด์ที่ได้โดนดิปโป้ตลอดเลย
ต้องรอจังหวะต้องรอจังหวะ รอรอไม่ได้
อูอีอา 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 อูอี
ขอบอลหน่อย
อีอา
ทำ quest ทำประตูแค่หนึ่งครั้งก็แล้วกัน
ได้เหรอทำประตูแค่หนึ่งครั้ง ไข่เกิดบอกด้วยนะ
ไม่
ขอบอลหน่อยขอบอลหน่อยขอบอลหน่อย
ใครทำประตูเนี่ยใครทำประตูพี่เอลิเหรอ
พี่เอดี
พี่พี่คุณพี่คุณหรือเปล่า
มือ
พี่เอลิ
คะ
หาที่เงียบหน่อยอัดคลิปอยู่ค่ะ
อ่าอาจจะเป็น
อุ้ย อ่ะแบทเล่นเร็ว ไป
น้ำเบสออก
ไม่ยังอยู่ค่ะ ยังเล่นอยู่
สิบสิบตอนสิบนาทีเลยนะ
เนี่ยแมตช์เนี้ยจบแล้วก็ปิดได้เลย
เมื่อกี้อะมันสิบนาทีแล้วมันหนูบอกให้มามีปิดมามีไม่ปิดเพราะมามีไม่
ゲームレベルを上げる。
ไปเกมนี้ไปสู่ระดับต่อไป
ついてこれるバカだけに
ผมว่าคนเยอะ
次の景色を見せてやる。
เมื่อไหร่ไข่จะเกิดเนี่ยใครได้ใครใครได้เล่นตอนไข่เกิดบ้างแล้ว
ไม่เลยไม่มี
เฮ้ยมามีดู
そうやって
ใครโดน
まだ俺の弟でいるうちは、
คัตซีน ไม่รู้มันเป็นคัตซีน
お前は俺を
มีคนโดนบ้าบา
超えられない。
บ้าบาบ้าบา เข้าไปด้วย
ยิงตัว แบท อ้าวอยู่ทีมเดียวกันกับพี่โต้เฉลยอะ
กับพี่ออโต้เล่นอยู่
อย่าโอ้ยพี่อลิจอยมา หรือว่าไม่ใช่พี่อลิ
ฮัลโหล
พี่เอลิอยู่ใน
สวัสดีค่ะอาจารย์
พี่อลิจอยมาเหรอ
ใจ
เห็นตัวพี่อลิอะ
พี่เอลิอยู่ในเกมอยู่แล้ว
พี่อลิอยู่ในเกม บูล็อกกันเหรอ
ใช่
โอ้ยไม่เข้า
ว้า
เสียดาย
เฮ้ยน้องยังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลยเนี่ย เป็นไรดี
สวย
ไม่รู้เอาข้าวผัดไข่ไหม
เคาน์เตอร์อ่ะ
เอาข้าวผัดไข่ ไม่ไข่ดาวมันมันทอดไข่ทอดไปเลยแล้วกิน คุณยายอะ
ให้น้อง
นี่เอลิไปกินข้าวก่อนเลย
หนูนอนเลยนะไป
ค่อยเข้ามา
มันใจไข่ดาวเนาะ
ฝันดีมามีเนี่ยหนูนอนแล้วนะ
เกลือ เพราะว่าถ้าคุณยายทอดอ่ะมันกลิ่นน้ำมันมันติดเสื้อคุณยายคุณยายไม่
ผ้าให้ไหม
ทอดผัดเลยก็ไม่ได้
แบทมาเล่นดีๆมามีจะรีดผ้าให้เสร็จ
หนูรีดผ้าให้ไหม
เดี๋ยวเสร็จ
อ่ะก็ได้
ขนมกินคนละ
สวย
หิวข้าวไม่ไหวแล้วแล้ว
เย้
ผมรู้ว่าแหละสำหรับลูก
เข้า เป็นไหนอ่ะ
ใช่ หลายๆรอบ กล่องส่งนี้ต้องเอาเลยนะ
ไปเล่นทำแบบนี้
ยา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 สวย
มัน มันก็จะตั้งใจ
ได้ยิงเข้ากับเขาบ้างยังเนี่ยขอบอลบ้างสิใครก็ได้
ได้
ยืนเต้นปะไม่มีอะไรทำยืนเต้นปะ
ถ่าย
ไม่ไม่นะนะ
ผมสุ่มได้ลิง
ไม่ สกีไม่ใช่ไม่ใช่สิบปีนี้
อีกนาทีผมสุ่มได้ลิงนะทุกคน
ชิงกีลิง
จ่ายให้ใครเนี่ย จ่ายจ่ายให้เอลิ
ให้แบทบ้างสิให้แบทบ้าง ให้แบทยิงบ้าง
ไม่มีใครให้บอลหนูเลยอ่ะ
อยู่ไหนหาไม่เจอ
ไม่เคยได้บอลด้วยอ่ะ
ขอบอลบ้างใครอยู่ทีมเดียวกับแบท
โนค่ะ
ไม่เคยได้
บอลหน่อย
โดนน้ำก็โดน
ก่อน ได้ประมาณนี้
ตีเสมอ
ไม่โดนแย่งไปเลย
ที่ถ้าฟังฟัง
อีกไอดีสุ่มได้ลิง
นี่ไงบอลมาแล้วเร็ว บอลมาแล้ว
บอลได้แล้ว
ก็มีบ้าง
มามามาอยู่แถวๆนี้ไปแย่งเลย
ไม่เก่ง
ใครอยู่ทีมเดียวกับแบทขอบอลหน่อย
บอล บอล
แท็กซี่กระป๋องด้วยซ้ำให้กินอ่ะ
ขอบอล
มอมมันกันมากเลยโอ้โห
ซื้อมาก็เอาใส่ไว้
โอ้ โหโอ้โห โอ้พระเจ้าจอร์จโอ้พระเจ้าจอร์จโอ้โอ้โอ้ โอ้พระเจ้าจอร์จเยี่ยมมากเลย
ไม่ แต่จะให้บอมแบงยิงกันหน่อยแต่จ่ายไม่ได้จ่ายไม่ทัน
โอ้พระเจ้า
うまいぶ。
เออขอบอลแบทหน่อยให้แบทยิงหน่อย
จอร์จ สุ่มได้ลิง
บ๊ายบาย เอ้า
เออเจาะน้ำน้ำ
ใครอ่ะไม่ได้กดอะไรเลย
บอกตอนไหน
จะแย่งเรา
มันไม่เกินตอนที่มันเลยไป เออ
ต้องต้องต้องคลิปเหรอ
ได้ดี
ขอบคุณหน่อย
โอ้
俺のサッカー細胞が
เดี๋ยวมาดูเสียลม
ビッグ
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ กดคอมเมนต์ ซอย
จู
จื้
บุย
บุย